รสชาติที่หายไป The Lost Taste คือวัตถุประสงค์หลักของกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่น จากกระแสดราม่าเกี่ยวกับกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย จากแนวคิด รสชาติที่หายไป The Lost Taste โดยเรื่องนี้ นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าอาหารประจำถิ่น ว่ากิจกรรมดังกล่าวเพื่ออนุรักษ์อาหารพื้นบ้านให้อยู่คู่กับอาหารไทย และคู่บ้านคู่เมืองไทย โดยรวบรวมเมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะเลือนหาย ที่หารับประทานได้ยาก มายกระดับพัฒนาสร้างสรรค์เป็นอาหารประจำจังหวัด อีกทั้งจัดทำเป็นสำรับอาหารประจำภาคทั้งสี่ภาค เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารถิ่น ทั้งคาวและหวาน ซึ่งมีสรรพคุณหลากหลาย ทั้งด้านสุขภาพ โภชนาการ สมุนไพร ด้านวิธีการปรุง เคล็ดลับ และประวัติความเป็นมา เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าของอาหาร โดยต่อยอดจากวัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรชุมชน นี่คือสิ่งที่ตอบวัตถุประสงค์ของโครงการ คือการค้นหาเมนู รสชาติที่หายไป อยากฟื้นให้กลับมา เมื่อคัดเลือกมาแล้ว ถือเป็นการปลุกกระแส ทำให้คนในท้องถิ่นหันมาสนใจ และสร้างความเข้าใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมของอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดนั้นๆ